สวัสดีค่ะ โควิดยังไม่จบ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจะจบเมื่อไหร่ หลายคนต้องหยุดอยู่บ้าน บางคนก็ต้องเอางานกลับมาทำที่บ้าน รวมถึงศูนย์จันทร์สว่างทุกศูนย์ทั่วประเทศ ก็ต้องหยุดให้บริการชั่วคราว มีบางคนไลน์มาถามพี่ยิ่งสุขนะคะว่าพี่คะศูนย์นี้เขาปิดแล้วเหรอคะ ยังไม่ได้ปิดนะคะ เขาแค่หยุดให้บริการชั่วคราวเท่านั้น และช่วงเวลานี้นะคะ มีหลายๆคนอีกเหมือนกันนะคะ ที่อยากจะรักษาสิว อยากจะผลัดเซลล์ อยากจะทำแบบให้หน้าลอกเยอะๆนะคะ อยากจะลงพอกสด พออยากจะลงพอกสดก็ไม่มีศูนย์ให้ลงแล้วนะคะ ทีนี้นะคะจะทำยังไง สำหรับศูนย์ความงามจันทร์สว่างบางคนอาจจะไม่เคยรู้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ เรามีบริการรักษาออนไลน์มาหลายสิบปีแล้ว มากกว่า สิบห้า ปีด้วยนะคะ พี่ยิ่งสุขว่า เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยนะคะ รัก รักษานะคะ ส่งสินค้าไปนะคะ ดูแลรักษาลูกค้าเนี่ยนะคะ ก็ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่งแล้ว ตอนนั้นนะคะ ยังไม่มีไลน์เลยนะคะ ก็ใช้วิธีการรักษาโทรคุยกันนะคะ ส่งภาพกันทางเมสเสจอะ แล้วก็นะคะ ดูกล้องทางคอมก็ยังเคยทำนะคะ ก็รักษากันได้หายไปหลายรายแล้วนะคะ รักษาหายนะคะ ไม่ใช่ลูกค้าหายไป แต่พอนะคะ เจ็ดแปด ปีนะคะ มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ขึ้นมา ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าเป็นพระเจ้า ไลน์ เลยก็ว่าได้นะคะ ส่งภาพกันนะคะ ส่งสินค้าไปนะคะ ดูแลแล้วก็ส่งภาพกลับมานะคะ มีวิดีโอคอลอะไร สะดวกสบายมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ แล้วก็เราก็ใช้วิธีการรักษากันแบบนี้มานะคะ ก็น่าจะเกือบสิบปีแล้วนะ ก็ถือว่าจันทร์สว่างเนี่ยเขาก็ล้ำยุคนะคะนะ เป็นศูนย์ความงามเคลื่อนที่จริงๆ พอมาเกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็ยิ่งแบบนะคะ ตอบโจทย์กับการรักษาแบบออนไลน์นี้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะว่าการพอกสดนะคะ ต้องไปทำที่ศูนย์นะคะ การลงเจลาตินิกต้องไปทำที่ศูนย์นะ ทีนี้พอเกิดวิกฤตแบบนี้ทำยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ยิ่งสุขก็เลยจะมาสอนวิธีการลงพอกสดเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าพี่ยิ่งสุขจะพาไปทำยังไง และใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการลงพอกสด เราจะลงพอกสดด้วยหยดทิพย์กันนะ ตัวนี้นะคะ หยดทิพย์ หลายๆคนอาจจะเคยใช้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับการใช้พอกสดด้วยหยดทิพย์นะ ยิ่งสุขจะบอกเงื่อนไขอยู่สองข้อนะคะ ถ้าใครจะทำตามคลิปนี้นะคะ หนึ่ง คนนั้นจะต้องเคยลงพอกสดมาแล้ว แล้วก็เคยทำให้หน้าของตัวเองผลัดเซลล์มาแล้วนะคะ สอง คนที่คน <laughs> โทษนะคะ สอง คนที่นะคะเคยรักษาออนไลน์นะ และหน้าผลัดเซลล์แล้ว หนึ่ง หรือ สอง ครั้งนะคะ แล้วต้องการที่จะทำให้หน้าดีขึ้น ต้องการที่จะทำให้หน้าลอกเยอะๆ ลอกมากๆนะคะ ก็นะคะทำตามคลิปนี้ของพี่ยิ่งสุขได้ แต่นะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของจันทร์สว่างมาเลยนะคะ คือยังไม่เคยเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ลองดูคลิปอื่นๆของพี่ยิ่งสุขนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ พี่ พี่จะสอนเฉพาะการลงพอกสดด้วยหยดทิพย์นะ ก็นะ เงื่อนไขสองข้อนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะ ยิ่งสุขขึ้นให้นะคะ ก็มีนะคะ สี่อย่างนะคะ ตามที่ขึ้นให้ดูนะคะ ขั้นตอนนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ สำหรับคนที่เคยลงพอกสดมาแล้วนะคะ คนที่เคยผลัดเซลล์มาแล้วก็ยิ่งสุขจะไม่พูดพื้นฐานนะคะ ล้างหน้าล้างอะไรนี่ก็ทุกคนทำเป็นหมดแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนของการนะคะ ลงผงพอกนะคะ ลงผงพอกคนที่เป็นฝ้าก็ผงพอกก็คือตัวนี้นะคะ นะคะ คนที่เป็นฝ้านะคะ ก็ใช้ผงพอก คนที่เป็นสิวใช้ผงพอกก็ได้ หรือโคนขาวก็ได้นะคะ มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าโคนขาวจะดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็อันนี้พี่ยิ่งสุขไม่พอกให้ดูนะคะ ก็นะ สามสิบนาทีนะคะ สามสิบนาที พอกทิ้งไว้บนหน้าเรา สามสิบนาทีนะคะ แล้วก็นะคะใช้รอบดวงตา รอบดวงตานะคะ เป็น eye gel นะคะ นะคะ eye gel แบบนี้ ใครมีรอบดวงตาเข้มข้นก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวพี่ยิ่งสุขจะมาทา eye gel ให้ดูนะคะ เพราะบางคนนะคะยังทาไม่ถูกนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องตาเหี่ยวทีหลังนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เราควรที่จะทาบีบ eye gel มานะคะ เอา มันชอบเป็นแบบอัดลมนิดนึงนะ บีบ eye gel มาเยอะๆหน่อยนะคะ อย่าหวง อย่าหวงนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ทาไปเลยนะคะ ทาไปที่ถุงใต้ตา เยอะๆเลยหนึ่งนิ้วเลยนะคะ บางคนทาตึ๊ดๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะตาก็จะเหี่ยวได้เหมือนพี่ยิ่งสุขเนี่ยตอนก่อนเนี่ยก็ทามาที่หางตาตรงนี้นะคะ พี่ยิ่งสุขเนี่ยนะคะเอ่อผิดพลาดแล้วก็ตาเหี่ยวอันนี้จะเล่า ความผิดพลาดของตัวเองให้ฟังคือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบว่าประหยัดไงเวลาเวลานั้นรักษาก็จะแบบอ่าเอาตัวรักษาก่อนเอาตัวรักษาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ทารอบดวงตา นะคะสุดท้ายนะคะก็ตาเหี่ยวเนี่ยค่ะริ้วรอยเดิมยังอยู่เลยนะคะแก้ยากด้วยทานะคะลงมาลึกๆประมาณหนึ่งนิ้วเลยทาฉ่ำๆเลยนะคะแล้วก็บริเวณหางตานี้ก็คลึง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 นะคะให้ตัว อายเจลเนี่ยนะคะซึมเข้าไปที่ตา แบบนี้นะคะ นี่ตุกเอาความผิดพลาดของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะคะประสบการณ์ที่เราทำให้หน้าตัวเองผิดพลาดไปพอผิดพลาดไปแล้วแก้ยากเนี่ยนะคะเนี่ยพี่ยิ่งสุขมีริ้วรอยรอบดวงตาเยอะเลยนะคะหยีให้ดูนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเกิดจากความผิดพลาดครั้งนั้นแหละค่ะที่ว่า นะคะ ไม่ยอมใช้รอบดวงตาไว้แล้วก็รอให้อายเจลนะคะซึมเข้าไปที่ผิวสักประมาณห้านาทีอ่ะสมมุติว่าโอเคครบห้านาทีแล้วนะคะเราก็เอาสำลีสำลีแผ่นเนี่ยค่ะสำลีแผ่นนี้นะคะทำแบบนี้นะคะแต่ใครจะจับหรือใครจะแบบไหนก็ได้ตามที่ถนัดเลยแต่สำหรับพี่ยิ่งสุขนะคะพี่ยิ่งสุขจะทำแบบนี้นะคะเอานิ้วกลางวางไปนะคะแล้วก็เอาสองนิ้วสองมือนี้หนีบไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เอาตัว หยดทิพย์นะคะหยดลงไป นะคะ แต่ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นนะคะพอ ยิ่งสุขนะคะทำแบบนี้ให้ดูเพื่อว่าหนึ่งนะคะมันประหยัด จะประหยัดหยดทิพย์ได้เยอะเลยนะหยดหยดทิพย์ลงไปฉ่ำๆนะคะแบบนี้นะคะตรงนี้แหละค่ะคือ keyword สำคัญเลยนะคะที่นะคะยิ่งสุขมาสอนให้แล้วก็นะคะรอให้เขาซึมสักสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เช็ดเช็ดนะคะ นี่นะคะ บางคนนะคะแบบจะจะจะเช็ดเหมือนเช็ดครีมเลยนะรืบไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะเข้าไปที่ตาตาเหี่ยวอีกนะคะเช็ดห่างจากตาหนึ่งนิ้วเราจะมาเริ่มกันที่นี่ค่ะ ครึ่งจมูกล่างตรงนี้เลยค่ะไม่ไม่ไปตรงนี้นะตรงนี้เราทาอายเจลบล็อกไว้แล้วนะคะเนี่ยซึมและแห้งแล้วนะคะตรงนี้ซุกดึบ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 ละไม่นะไม่ใช่ว่าหยดทิพย์เสร็จได้จับมาได้พลืดเลยนะคะไม่เอานะคะตาก็จะเหี่ยวอีกนะคะเนี่ย เหี่ยวเป็นแบบเหมือนของยิ่งสุขเนี่ยไม่เอาแล้วนะคะอืม ก็มาเริ่มจากตรงนี้นะคะง่ายๆนะคะเริ่มจาก ครึ่งครึ่งจมูกล่างนี่นะคะอ่านะคะเช็ดเลย อย่างนี้นะคะ ขึ้นไป เวิ้งขึ้นไป นะเช็ด เช็ดไปจะกี่รอบก็ได้นะคะ เช็ดไปเรื่อยๆ นะคะ อ่าเช็ดไปนะคะเช็ดไปจนทั่วหน้าเลยนะคะ ทั่วอ่ะนี่สุดเช็ดเร็วๆเลยนะคะ นะหน้าผากก็เช็ดไปเช็ดไป เช็ดไปเช็ดไป นะคะข้างนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกันนี่เริ่มจากตรงนี้นะ ไปนู่น ถ้าเกิดว่าหยดทิพย์แห้งนะคะเราก็เติมนะคะเติมเลยกดกดมาเติมเติมเติมเลยแล้วก็เช็ด อย่าลืมนะช่วงตาระวังด้วยนะคะ อืม เช็ดทีนี้ มาถึงตรงนี้มาถึงตรงนี้จุดสำคัญเลยที่เราจะทำให้เขาเหมือนพอกสดจริงๆด้วยอย่างที่พี่ยิ่งสุขพูดใช่ไหมคะความเข้มข้นของหยดทิพย์ไม่เท่าพอกสดนะคะไม่เท่าพอกสดแล้วถ้าเราใช้ถูกวิธีใช้ถูกวิธีผลลัพธ์นะคะไม่ต่างอะไรจากพอกสดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้เวลาในการทาหลายวันหน่อยแค่นั้นเองนะเดี๋ยวพี่ยิ่งสุขจะมาบอกวิธีเนี่ยแหละค่ะตอนนี้แหละค่ะทีนี้ตรงไหนที่เราเป็นฝ้าหนาเป็นฝ้าหนาหรือตรงไหนที่เรามีปัญหาผิวเยอะๆเช่นเป็นหลุมเป็นฝ้าหนานะคะเราก็กดหยดทิพย์ กดเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเมื่อกี้นะและเรานะคะเช็ดบริเวณนั้นเช็ดบริเวณนั้นนะสมมติว่าพี่ยิ่งสุขเนี่ยจะมีฝ้าแถวๆตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยนะคะนะคะพออายุเรามากขึ้นนะคะฝ้าฮอร์โมนฝ้าอะไรของเราก็มานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่โหนกรับแดดเนี่ยพี่ยิ่งสุขก็ทำอย่างนี้นะคะเช็ดไป แล้วก็ไปค้างอยู่ตรงนี้ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค้างไว้แบบนี้ค่ะสิบวินะสิบวิมันก็จะไปเหมือนกับการลงพอกสดที่เราไปลงพอกสดที่ร้านใช่ไหมคะที่เขาเอาสำลีแล้วเขาก็เอาน้ำยาพอกสดใส่ไปให้เราแล้วเขาก็ให้เราค้างไว้แบบนั้นนะคะ และเราก็ทำแบบนี้อีกนะทำอีกสักสองสามรอบ ทำไปเรื่อยๆค่ะตรงไหนที่เรามีฝ้าหนาเราก็ทำไป นะคะตรงไหนที่เรามีฝ้าหนาเราก็ นะคะเราก็ หยดตัวหยดทิพย์นะ หยดไปให้ฉ่ำๆเลยตัวหยดทิพย์ฉ่ำๆเราก็ แตะไปแล้วเราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะตรงไหนที่มีฝ้าหนาเราก็ทำไป ทำไปตลอดเลยนะคะทั่วทั้งหน้าเลยนะคะวางไว้สิบวิสิบวินะคะ ทำสัก สองรอบต่อหนึ่งครั้ง สองรอบต่อหนึ่งครั้งนะคะ ความเข้มของตัวหยดทิพย์ก็จะซึมซาบเข้าไปในผิวของเรา จะทำให้หน้าของเราเกิดอาการเร็วขึ้น เร็วขึ้นและมากขึ้นนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งคือ จะต้องทำแบบนี้ทุกๆสามชั่วโมง เราไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องเวลาใช่ไหมคะ อยู่บ้านเราทำตอนไหนก็ได้ พอครบสามชั่วโมง เราก็มาเช็ดอีก เช็ดแบบนี้ค่ะ เช็ดเหมือนเดิมเลยนะคะ จุ่มหยดทิพย์แล้วก็เช็ดแบบเนี้ย แล้วก็นะคะ ตรงไหนฝ้าหนานะคะ เช็ดไป ตรงไหนฝ้าหนาเราก็ทำเหมือนเดิม สิบวิ สิบวิแต่ละจุดนะคะ จุดละสองครั้งสามครั้งอะไรก็ได้ ดูตามนะคะ ดูตามผิวหน้าของเรา ทำแบบนี้นะคะ บางคนทำแค่สองรอบนะคะ เช้ารอบหนึ่งนะคะ บ่ายรอบหนึ่งนะคะ หน้าก็เกิดอาการเห่อบวมแดงเยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าใครเซลล์ขึ้นยาก <coughs> โทษค่ะ หรือว่าหน้ามันหน่อยก็อาจจะเพิ่มรอบเป็นเช้ารอบนึง บ่ายรอบนึง เย็นรอบนึง ก่อนนอนรอบนึง แล้วก็คอยดูนะคะว่านะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหน้าจะแดง หน้าจะแดง หรือว่าแดงเท่าที่คุณรับได้นะคะ เราก็หยุด หยุดลงหยดทิพย์แล้วหลังจากนั้นเราก็นะคะ ปล่อยให้เป็นกระบวนการผลัดเซลล์ต่อไป วิธีการพอกสดด้วยหยดทิพย์ก็ง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะ ก็สำคัญคือสองเงื่อนไขนะคะ ที่ยิ่งสุขขอไว้คือคนที่จะ ลงพอกสดด้วยหยดทิพย์ตามสูตรของพี่ยิ่งสุขจะต้องเคย ลงพอกสดมาแล้ว จะต้องเคยผลัดเซลล์มาแล้วนะคะ หนึ่งหรือสองครั้ง จึงจะได้ผลลัพธ์เท่าเท่าเท่ากับการลงพอกสดนะคะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ยังสั่งซื้อได้กับทุกศูนย์นะคะ ส่งสินค้ากันอยู่ทุกวันนะคะ ไม่ได้ปิดบริการนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ใครที่เคยติดต่อซื้อกับศูนย์ไหนก็ติดต่อนะคะ ใช้บริการไปดูแลรักษากันไปนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อที่ไหนนะคะ สามารถที่จะนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาพี่ยิ่งสุขได้นะ เดี๋ยวยิ่งสุขจะขึ้น แอดไลน์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เบอร์โทรให้ข้างล่างนี้นะคะ หรือใครที่ชอบซื้อแบบมีสิทธิพิเศษนะคะ มีส่วนลด มีแต้มสะสมรับโค้ดนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อใน Shopee ได้นะคะ ชื่อร้านว่า I am จันทร์สว่างนะคะ สามารถซื้อในร้านนั้นได้เลยนะคะ ได้ส่วนลดอะไรก็ใช้สิทธิ์ได้ตามปกตินะคะ เรายังคงดูแลกันเหมือนเดิมนะคะ ติดต่อเอ่อตัวแทนติดต่อศูนย์ เจ้าหน้าที่ศูนย์เอาไว้นะ เขาก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้การดูแลเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยิ่งสุขก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ